ดูอีกอันหนึ่งนะครับ Sell in May and Go Away นะครับ and come back on Saint Leger's Day นะครับ อ่ะโอเคฮะ ก็ปกติเราจะได้ยินคำว่า Sell in May and Go Away แต่จริงๆ ถ้าเกิดเป็นคำสร้อยจากที่ฝรั่งเขาพูดตอนแรกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของประเทศอังกฤษนั่นแหละ Saint Leger's เนี่ยก็จะเป็นเอ่อวันที่ช่วงเดือนกันยายนนะครับ เอ่อจะเป็นเหมือนงานค่อนข้างจะดังนิดนึงเป็นงานแข่งม้านะครับผมก็เป็นที่มาว่าเวลาถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยขายหุ้นไปก่อน เพราะในทางสถิติเนี่ยหุ้นมันให้ผลตอบแทนต่ำนะครับแล้วก็ไปซื้ออีกทีช่วงปลายปีนะครับช่วงเดือนกันยา แล้วผลตอบแทนมันจะดีกว่าในทางสถิตินะครับ ก็เลยมาดูนิดนึงดีกว่าว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ย เดือนพฤษภาคมผลตอบแทนรายเดือนมันเป็นยังไง คือซื้อต้นเดือนเนี่ยแล้วไปขายปลายเดือนเนี่ยผลตอบแทนมันดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ปรากฏว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้มันก็ ไม่ได้แย่ไปทั่วโลกนะ แต่มันก็มีบางบางประเทศเหมือนกันที่ผลตอบแทนแย่มากๆนะครับ แต่สำหรับสหรัฐเนี่ยมันไม่ถึงขั้นติดลบ แต่ถ้าไปดูเทียบกับเดือนอื่นเนี่ยจะเป็นเดือนที่บวกน้อยที่สุด ไม่เชิงน้อยที่สุดแต่อยู่ในโซนน้อยนะครับ เอ่อ อย่างไรก็ดีเนี่ยโอกาสที่มันจะให้ผลตอบแทนติดลบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่ผมดูเนี่ยมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะนั้นก็คือ สิบแปด ปีใน ยี่สิบ ปีเนี่ยมันให้ผลตอบแทนเป็นบวก เพราะฉะนั้นสำหรับสหรัฐเนี่ยผมว่า Sell in May and Go Away เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์กับเขาขนาดนั้นในเชิงของ month effect นะครับ แต่ตลาดอื่นเนี่ย มีอะไรบ้าง อันที่สองเนี่ยจะเป็นตัวของ อินเดียนะครับ ตัว Nifty ห้าสิบ ก็อันนี้บวกเหมือนกันนะ ตลาดหุ้นอินเดีย perform ค่อนข้างดี โอกาสเนี่ย แต่โอกาสเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้เยอะเหมือนหุ้นอเมริกาที่ ยี่สิบ ปีเนี่ย สิบแปด ปีเป็นบวกนะครับ ส่วนคนที่ผลตอบแทนแย่ๆเลยเนี่ย และโอกาสผลตอบแทนเป็นบวกต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Nikkei นะครับ หุ้น หุ้นฝั่งของ Nikkei ก็คือญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีตัว แต่เขาลบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ฝั่งยุโรปด้วยนะครับ ก็จะลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีแรงขาย อันนี้ถือว่าเยอะ แล้วก็อีกอันนึงคือ Hang Seng นะครับ หุ้นจีนที่ผมเชียร์นักเชียร์หนา ก็โดยสถิติลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่อันนี้ผมก็ต้องติดไว้นิดนึงนะว่าสถิติก็คือสถิตินะ ปี ปีนั้นเนี่ยมันจะเกิดยังไงขึ้นก็ได้นะครับ อย่างถ้าเป็นดู probability เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบ ปีเนี่ย มันก็มี ประมาณตั้ง แปด ปีเลยนะที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกใน ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเพียงแค่ค่าเฉลี่ยแล้วก็เอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับ ผมคิดว่าปีนี้มันจะไม่เหมือนปีก่อนๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมผมถึงอากูว่าหุ้นจีนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลงตาม ค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ปีก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุอะไร แล้วก็ทำไมถึงคิดว่าปีนี้ไม่ ไม่มีเกิด Sell in May and Go Away สำหรับตลาดหุ้นจีน แล้วก็หุ้นยุโรปด้วยนะ ผมคิดว่าด้วย ส่วน ซี เอส ไอ สามร้อย ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ ก็คือหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ ตัวของ Set Index อันนี้อาจจะเป็นข่าวไม่ดีกับหุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยเรามี Effect Sell in May and Go Away จริงๆนะครับ แล้วก็โอกาสให้ผลตอบแทนเป็นบวกก็ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เวียดนามบวกอยู่นะครับ ดูค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ปี แล้วก็ตัวของเกาหลีเป็นลบนิดๆนะครับ เอ่อ ก็อันนี้เป็นผมว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจดีนะครับผม ส่วนมาดูเป็นผลตอบแทนรายเดือน อ่า เมื่อกี้ที่พูดไปของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดูตั้งแต่มกรายันธันวาเลย จะเห็นว่าเดือนพฤษภาเนี่ย มันก็มี เอฟเฟกต์ Sell in May นิดนึง ตรงที่ว่ามันไม่ได้บวกเยอะเท่ากับเดือนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นปลายเดือนเนี่ย โดยสถิติมัน อ่ะ ปลายปีเนี่ยมันจะบวกค่อนข้างแรงในเดือน November นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่า buy on เอ่อ เอ่อ Saint Leger's Day เนี่ย ก็คือซื้อช่วงปลายปีให้ผลตอบแทนดีกว่า มันก็อย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยมันจะไปจัมป์ช่วงเดือน July กับเดือน November ในของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็ยังผลตอบแทนเป็นบวกนะครับ ผมว่าก็อาจจะไม่ได้แย่กว่านั้น โดยเฉพาะคนที่ลงทุนยาวๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องดู เอฟเฟกต์ monthly พวกนี้มากเกินไปแล้วกัน แต่ใครที่ชอบเทรดๆเนี่ยอาจจะดูเป็นจังหวะในการ เอ่อ ขายหรือจังหวะในการซื้อก็ได้นะครับ ผมว่าเอาสถิติที่น่าสนใจมาให้ดูกัน ส่วน Hang Seng นะครับ ก็อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างตัวเลขที่ให้เห็นแล้ว แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในตัวเลขค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ปีเนี่ยมันคือมันเกิดจากเดือน สี่ เนี่ยหุ้นหุ้น Hang Seng มันชอบขึ้นนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าพอมันขึ้นไปเยอะมันก็มีแรงขายตามมาเพราะคนกำไร take profit นะครับ ก็เลยอาจจะเป็นเอฟเฟกต์อันนึงที่มันมันเป็นส่วนตัวนิดนึงทำให้สถิติเดือนพฤษภาคมที่ผมดึงมาเนี่ยมันดูร่วงนะครับ แต่ว่าไอ้ buy on Saint Leger's Day เนี่ยซื้อปลายปีมันก็จะเป็นเห็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกันก็คือหุ้นขึ้นปลายปีนะครับ แล้วทำไมทำไมมันถึงเกิดเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยผมว่าหนึ่งในปัจจัยแล้วกัน จริงๆมันมีหลายปัจจัย แต่หนึ่งในปัจจัยหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมจะเอามาเป็น argument ว่าปีนี้อาจจะไม่เกิดเอฟเฟกต์นี้ก็เป็นไปได้เนี่ยคือตัวดอลลาร์ครับ ดอลลาร์เนี่ยมันมักจะแข็งหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการเข้าไปเป็นเงิน fund flow ไหลเข้าไปในสหรัฐนะครับ แล้วพอดอลลาร์แข็งเนี่ยมันก็ยิ่งหนุน fund flow เลยนะ เพราะว่าหุ้นมันขึ้นนะครับเอ่ออีกอันนึงก็อาจจะเป็นการโยกเงินออกจาก emerging market ซึ่งพอโยกเงินไปหลบในไหนเนี่ยดอลลาร์เป็น safe haven นะครับในในความหมายทั่วไปตั้งแต่เกิดเอ่อ post เอ่อ post Bretton Woods เนี่ยหรือตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่เกิด subprime เนี่ยดอลลาร์มันมันเชื่อว่า risk free ในทางทฤษฎีมาโดยตลอด แล้วก็เป็น safe haven ที่เราพูดกันถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นเอฟเฟกที่เราเห็นช่วงที่ผ่านมา แล้วพวกสกุลเอเชียผมดึงมาแค่ตัวเดียวคือของไทย แต่จริงๆตลาดอื่นๆ มันก็จะคล้ายๆกันแหละนะสกุลเอเชียมันก็จะค่อนข้างมี correlation ใกล้ๆกัน เทียบ against dollar เนี่ยมันจะกลายเป็นอ่อนค่านะครับ ซึ่งเวลาอ่อนค่าเนี่ยมันก็กดดัน fund flow นะ กดดัน fund flow ไม่ค่อยไหลเข้าเท่าไหร่นะ เพราะซื้อเข้ามาก็โดนความเสี่ยง เอฟ เอ็กซ์ risk นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งใน สาเหตุที่ใช้อธิบายได้นะครับว่ามันมีเอฟเฟกต์ตัว เอ่อ Sell in May and Go Away ในตลาดเอเชีย หรือบางตลาดแล้วหุ้นสหรัฐมันยังเป็นบวกได้อยู่ท่ามกลางตลาดหุ้นรวมๆที่มันลงนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เอ่อ ตัวของดอลลาร์เนี่ยผมว่าปีนี้มองอ่อนเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยเหตุผลก็คือผลผลการกระทำคุณทรัมป์นั่นแหละความเชื่อมั่นดอลลาร์มันหายไปนะครับ เอ่อ แรงขาย Treasury การถือ Treasury มันลดลง แล้วก็คนไม่กล้าจะเอา Treasury สหรัฐมาเป็นทุนสำรองเยอะขนาดนั้น แล้วก็ไปหันไปให้ความสำคัญกับทองแทนนะครับ มาดูในเชิงของ seasonality นิดนึงเนี่ยก็ให้เห็นภาพใหญ่ๆนะครับ ตัวของด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น Dollar Index จะเห็นว่ามันจะแข็งขึ้นมาในเดือนพฤษภาจริงๆนะครับ ถ้าดูค่า average ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเฉลี่ยบวกเขียวอือเลยนะครับ ก็เป็นที่มาเป็นเงินไหลเข้าอเมริกานะครับ ในขณะที่ฝั่งของ emerging market เนี่ยมันจะอ่อนค่อนข้างมากในเดือนเมษเหมือนกัน มันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมกำลังจะอธิบายตรงนี้นะครับว่า fund flow ระยะสั้นมันมันจะไหลไปหนุนหุ้นทางนั้นก็จริง แต่ปีนี้จะไม่เหมือนกัน เพราะผมคิดว่าดอลลาร์ที่อ่อนจากความเสียความเชื่อมั่นเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยค่าเฉลี่ย เราจะไม่ดูค่าเฉลี่ย เราจะไม่ดูอดีตแล้ว วันนี้เราต้องวิเคราะห์นะวันนี้เนี่ยผมว่าเป็นปีที่เปลี่ยนไปคือดอลลาร์จะไม่แข็ง เพราะฉะนั้น หุ้นอเมริกาผมว่าจะ underperform ในขณะที่หุ้น emerging market ที่โดนขายแรงๆในเดือนพฤษภาเนี่ยผมว่าเป็นภาพตรงกันข้ามคือไม่เกิดแบบนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างจะฉีกสถิตินิดนึงนะครับ เป็นภาพความรู้สึกที่ผมวิเคราะห์ดูตลาดทุกวันแล้วกัน ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้นะครับในปีนี้